ก็เมื่อกี้ก่อนจะเข้ารายการเนี่ยมันก็มีข่าวเรื่องของ น้องใบเตยกับน้อง แมนนะครับ ก็แอบ ไปพบกับ DSI ก่อนกำหนด1วัน ก็ แหม DSI นี้ก็เหลือเกินนะ <laughs> เขาพยายามจะ แอบไปก่อนนะคือแบบ แม่คุณก็อุตส่าห์ไปแจ้งนักข่าวให้มาทำข่าวเนาะ สงสารเขาอะ คือ แล้วเนี่ยพอทำข่าวเนี่ยเขาก็มาทำข่าวให้คุณพอทำข่าวให้คุณเขาก็พูดอะไรไม่ได้คุณนึกออกป่ะ ก็มานั่งแถลงข่าวกันโอ้โหยกใหญ่เลยมากันทั้งประเทศอะนักข่าว 20-30 ช่องมากันหมด แล้วเขาก็พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ด้วยหลายเรื่องหลายหนึ่งที่หนึ่งก็คือ เดี๋ยวมันจะไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลอีก ไปหลุดปากพูดอะไรก็ไม่ได้ ถูกต้องไหม แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างคือ น้องใบเตยกับน้องแมนเนี่ยเปลี่ยนทนายเนาะ ก็อย่างที่เฮียเคยบอกไว้ว่า ทนายคนเก่าเนี่ยรู้สึกจะชื่อเจมเนี่ย เป็นคนเก่งแต่เฮียก็แนะไว้ว่าต้องดูนะว่าต้องเอาทนายที่เก่งเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าฟอกเงิน เพราะวันนี้แมนกับใบเตยโดน3ข้อหาหนักนะครับ ถ้าผิดนี่ติดคุกเป็นหมื่นปีนะ เพราะผู้เสียหาย 9,000 กว่าคน แต่เสียหายจริงหรือเปล่ากี่คนอันนี้ยังไม่ทราบเพราะมันอยู่ในสำนวน ตอนเนี้ยอย่างที่ผมแนะไปว่า ผมดูจากประสบการณ์ผมเองนะเพราะผมไม่ได้ดูสำนวนอะไรหรอกผมก็เดาของผมไปว่า วันนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเนี่ยมาร้องเรียนกับ DSI ว่าถูกดีเจแมนและใบเตยหลอก ว่าอย่างนี้ก่อนนะ แต่มันอาจจะมาเผยทีหลังก็ได้หลังจากที่ดีเจแมนแล้วหรือใบเตยเข้าคุกนะอันนี้ต้องบอกก่อน ถ้าโดนตั้งข้อหาอย่างเงี้ย มันน่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินมากกว่า เพราะอะไรเพราะว่า รวยแบบไม่รู้สาเหตุ หาได้เดือนละล้านแต่อยู่ๆมีเงินมาเป็น10 ล้าน20 ล้านเข้ามาแต่ละเดือนอย่างเงี้ย คุณต้องไปดีแคลร์ ให้ได้ ว่า ที่มาที่ไปของเงินก้อนเนี้ย ไม่ต้องละเอียดหรอกแต่ให้รู้ว่าประมาณนี้เท่าไหร่ ขายที่ดินได้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1 3 งวดติดอะไรเงี้ยคุณต้องไปดีแคลร์ให้ได้ถ้าไม่ได้เขายึดนะ เขายึด เพราะฉะนั้นระหว่าง ที่ DSI ฟ้องว่ามีข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนอันนี้หนัก แต่ถ้าคุณไม่ได้ฉ้อโกงจริง อันเนี้ยถ้าได้ทนายเก่งๆดีๆเนี่ยสู้หลุด แต่จะได้ประกันตัวหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับศาลนะ ขึ้นอยู่กับศาลและขึ้นอยู่กับ DSI ส่วนหนึ่งว่าจะคัดค้านการประกันตัวหรือเปล่าเพราะคดีมีข้อหาหนัก นะครับหลายกรรมหลายกระทงอ่ะพูดได้ง่าย ถ้า DSI ไม่คัดค้านก็ต้องไปรอที่ศาลว่าศาลจะเห็นยังไงถ้าเห็นว่า ไม่ให้ประกันก็จบ ก็เดือนหน้าก็ต้องเตรียมตัวเข้าคุก แล้วก็ไปสู้กัน หาทนายเก่งๆไปสู้เรื่องการฟอกเงิน เพราะว่ามันคนละข้อหาคนละเหลี่ยม คดีกันอ่ะผมพูดกันสั้นๆง่ายๆอย่างนี้ นะครับ ส่วนมีข่าวว่าหนี ผมอยากจะบอกอย่างนี้ หนีไปเมืองนอกอ่ะ มันมีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือถ้าเป็นคดีการเมือง ประเทศไหนที่ไม่ เขาเรียกว่าทรายหรือว่า ลงรายชื่อ ในภาคีเนี่ย ถ้าเป็นคดีการเมืองเนี่ย เขาไม่จับผู้ต้องหาส่งคืน พูดกันตรงๆนะ แต่ถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นเกี่ยวคดีการ ฉ้อโกงอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องไปดูว่าประเทศนั้น มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือเปล่า และอีกที่สำคัญเลยคือ คุณมีเงินพอไหมที่จะไปอยู่เมืองนอกตลอดชีวิตนะ ส่วนใหญ่นะไม่พอหรอกคุณจะต้องมีเงินเป็นพันๆล้านอันนี้ต้องบอกก่อน สองคุณอาจจะต้องมีเครื่องบินส่วนตัว เพราะเวลา ตำรวจ อินเตอร์โพลเนี่ยเขาจะตามจับเนี่ยเขาจะสืบ แล้วเขาต้องให้ แน่ชัดว่าคุณอยู่ในบ้านเลขที่นี้อยู่ที่ประเทศนี้ชัดเจน เขาจะไปซุ่มโปงพอซุ่มโปงปั๊บ เขาก็จะออกหมายจับหมายจับเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอายุประมาณนะ2 อาทิตย์ถึง1 เดือน ถ้าจับไม่ได้ก็ต้องมานั่งขอใหม่ต้องมานั่งนั่นใหม่ ต้องเบิกงบประมาณใหม่ตั้งงบใหม่ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากถ้า คุณมีสตังค์ คุณมีหูมีตา กับสถานทูตหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้นะกับตำรวจอะไรก็แล้วแต่กระซิบมาว่าเฮ้ยมันมีตำรวจสากลจากประเทศไทยจะเข้ามาจับคุณ อย่างเงี้ยแล้วคุณก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวหนีไปประเทศอื่น หรือไปรัฐอื่นอย่างอเมริกาอะไรแบบเนี้ยไปอยู่ที่อื่นสักช่วง เดือน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้มันแน่ให้วิธีหนีนะ <laughs> ไม่ใช่นะแต่นี่ผมมาเล่าเรื่องการขั้นตอน การหนีไม่ใช่ง่ายๆคุณจะมีเงินเท่าไหร่10 ล้านเหรออยู่ได้นะ ถ้าอยู่จริงๆได้ไม่เกินปีก็หมดแล้ว10 ล้านจริงๆ แล้วคุณจะไปอยู่ยังไงไม่ได้ทำมาค้าขายอยู่ยังไงกล้าเดินออกไปนอกไหม ไปอยู่ลาวนี่เมื่อก่อนก็เป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหม มีสายลับสายสืบเต็มไปหมด คุณจะไว้ใจใครยังไงเขมร พม่าอย่างเงี้ยพม่าก็อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้มีปัญหา หรือแต่เขมรคุณต้องมารู้จักคุณเซน สายคุณเซนถึงแข็งอะไรเงี้ย คือ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่แล้วดีเจแมนกับใบเตยเนี่ย มีทรัพย์สิน ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นบ้าน แล้วก็เป็นกระเป๋าอะไรของเขาว่าแบรนด์เนมเป็นร้อยๆใบนั่นน่ะ แล้วก็ มีเงินที่อยู่ในธนาคาร เขาไม่ ได้เตรียมตัวจะโกงเหมือนใครบางคน เหมือนเจ้าของแชร์ลูกโซ่บางคนที่เตรียมตัวโกงแล้วก็ พอสุดท้ายแล้วเขารีบหนีเปิดตูดหนี เพราะฉะนั้นโอกาสหนีไม่มีหรอกยาก นะครับก็ ถามว่ารอดหรือไม่รอด ผมมีติงอย่างนี้อย่างหนึ่งนะเห็นดีเจแมนพูดหลุดมาบางอย่างว่า ทาง DSI ก็พูดจาดี ผมบอกไว้อย่างนะ เขาก็คุณเคยดูหนังตำรวจฮ่องกงไหมตำรวจดีตำรวจเลวอ่ะ <laughs> ถ้าเขาพูดจาดีเขาไม่เปลี่ยนจากคุณเป็นพยานไปเป็น ผู้ต้องหาหรอก ต้องระวังต้องระวัง ต้องระวังให้ดี <laughs> นะ เอ้า ก็ ให้ทำใจผมบอกตรงๆนะ ผมไม่รู้ในเรื่องข้อสำนวนในการสอบสวนว่า หลักฐาน พยานวัตถุหลักฐานอะไรต่างๆหรือผู้เสียหายต่างๆเนี่ยไปถึงตรงไหนแล้ว แต่ให้ทำใจนะ ต้องทำใจต้องทำใจ นะครับมีโอกาสไม่รอดสูง นะครับ ต้องทำใจเนาะ ก็ให้คิดซะว่า ถ้าเราทำจริงอ่ะ เราก็ต้อง รับผิดชอบมัน นะครับแต่นานมัน คือจะเป็นหมื่นปีก็เขาก็ตัดเหลือประมาณ20 ปี แล้วก็ดีเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าต้องติด1 ใน 3ก่อน ต้องติด1 ใน 3ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้น นับชั้น แล้วก็ อภัยโทษ นะครับเอาเนาะเป็น จะเป็นกำลังใจให้ก็ไม่ได้เพราะว่า
ผู้เสียหายก็มี
เรา ผู้เสียหายก็มีก็
ใช่
ผมก็
ก็ถ้าทำผิดก็รับไป
ทำผิดก็ต้องรับเอางี้แล้วกันนะตรงๆนะผู้เสียหายก็หวังว่าจะได้เงินคืนนะครับก็ให้ทาง
ใช่ ถ้าไม่ได้ผิดก็ คุณก็ อืม
DSI เร่งรีบเนาะอายัดทรัพย์สิน ของคุณอะไรนะอภิรักษ์ใช่ไหม
ใช่
ให้ได้มากที่สุดแล้วก็กระจายคืนไป
เกลี่ยทรัพย์เกลี่ยทรัพย์คืนค่ะ
แต่ผมบอกอย่างนี้นะ ผมเนี่ย อายุ50กว่า ผมเคยไปอบรมพวกแชร์ลูกโซ่แบบนี้เป็น10 ครั้งนะ เป็นทีมแรกๆเลยเมื่อก่อนก็มาขายไอ้อะไรที่นอน แม่เหล็ก น้ำมันรถ เขาเรียกอะไรนะเม็ดลดน้ำมันเม็ด แคปซูลรถไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ย ที่นอน โอ้โหมันมีสารพัดเลยแต่สุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ แชร์ลูกโซ่นั่นเองที่มันแฝงตัวมาแล้วมันก็ปรับไปเรื่อยๆหนีกฎหมายไปเรื่อยๆหนีกฎหมายไปเรื่อยๆแต่ให้ระวังไว้อย่างหนึ่ง คนที่ถูกหลอกมากที่สุดเลย คือเด็กที่จบใหม่ นักเรียนนักศึกษาที่จบใหม่ อยากได้ตังค์ เขาจะบอกคุณง่ายๆเลยว่าอะไรคุณทำงานหนัก5 ปีแค่นั้นเองแล้วคุณจะนั่งสบายตลอดชีวิต จะมีเงิน
ใช้เงินทำงาน
passive income เข้ามาหาคุณคุณแค่ไปสร้างเครือข่าย เป็น2ขา นะขาละ4 คน 6 คนอะไรแบบนี้ แล้วเวลาคุณไปหาขาคุณก็ต้องไปหาเพื่อนหาพี่น้องหาญาติหาพ่อแม่ให้ช่วยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น คนที่ใกล้ตัวคุณมากที่สุดก็จะถูกหลอกไปด้วย แต่จริงๆมันคือแค่นี้เองมันไม่ได้มาขายของมันแค่เอาความโลภ คนไทยชอบ เขารู้ว่าคนไทยชอบอยู่เฉยๆแล้วเงินเข้ามาไม่อยากทำงานทำงานน้อยๆแต่ให้ใช้เงินทำงานอย่างที่หนิงบอก นี่ถึงเป็นช่องโหว่ว่าทำไม ผม ชอบไปฟังเรื่องแบบนี้แต่ผมไม่เคยทำเลยสักครั้งเดียว ตลอดระยะเวลา30 ปีที่ผ่านมานะผมไปฟังเป็น10 รอบเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม เมื่อก่อนเนี่ย เขาก็จะใช้บรรดาผู้ที่เป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นซีเนียร์เนี่ยเอามาอบรม ชักจูงเราให้เรามีไฟ หลังๆเขาเริ่มเอาคนระดับประเทศระดับโลกละมาชักจูงเราโอ้โหมันมีความรู้นะ มันมีความรู้แต่อย่างที่ผมบอก หนิงก็รู้ดีบอกว่า เวลาผมบอกเนี่ยแปลกนะทำไมพี่เนี่ยไม่เคยทำ เกี่ยวกับเรื่องไอ้แชร์ลูกโซ่นี้เลยนะทั้งที่พี่ไปอบรมเป็น10 รอบเลยนะ หนิงก็บอกว่าก็พี่มีนิสัยไม่โกงคน
อ๋อ
เราก็นึกจริงว่ะ ถ้ากูนิสัยขี้โกงหน่อยนะกูคงเอาแล้ว เอ้ามันจะไปยากอะไรอ่ะก็เป็นหัว ระดับต้นๆน่ะเป็นระดับเพชรระดับทับทิมอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะคุณอยู่บนหัวแล้วสบายเลยโกงปั๊บแล้วไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนลายใหม่ไปหาลายใหม่สร้างสินค้ามาใหม่มาบังตาหลอกตาใช่ไหมเอาอะไรบ้างล่ะช่วงนี้ เครื่องสำอางมาเร็วมาแรง สมุนไพรมา ใช่ไหมเกี่ยวกับพัฒนความโฉมความงามอะไรต่างๆมาก็เปลี่ยนลายไปเรื่อยๆแล้วก็หาดาวลายไปเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งผมไม่เอาเลยนะผมบอก ผมทำไม่ได้อะให้ไปโกงใครผมไม่เอาผมถึงบอกว่า ถึงแม้วันนี้ผมถึงไม่รวยก็ตามแต่ ผมไม่มีทางโกงใครไม่ชอบ นี่ คือเหตุผลว่าทำไมผมถึง ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เลย แม้กระทั่งอบรมเป็นสิบสิบครั้ง แต่อบรมมันได้ความรู้คุณต้องเข้าใจเราต้องแยกแยะนึกออกไหม ผมไม่ไปเคลิ้มอะไรหรอกไปนั่งอบรมทีนึงเป็น10-20 ชั่วโมงแล้วผมไปเคลิ้มไม่มีเคลิ้ม เราฉลาดอะเราต้องพยายามหาแต่จุดดีของเขาไอ้จุดเหี้ยจุดเลวเขาเราก็ไม่เอาสิคืนเขาไป <laughs> เอาจุดแต่ดี <laughs> เข้าใจนะนี่คือวิธีคิดเรา